สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำการจองไปดอยหลวงเชียงดาวนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าที่เนี่ยมันมีชื่อเรื่องลือชามากเลยว่าจองยาก นะคะ แต่ว่าวิธีการจองจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะเชียงดาว Wildlife นะคะ ก็คือเรา เอาเว็บนี้มาจากกลุ่มรักดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ก็ ก่อนที่เขาจะทำการเปิดเนี่ยเขาก็จะมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปนะคะหลังจากนั้นพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บเสร็จแล้วเนี่ย เริ่มต้นนะคะไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ มันจะมีว่าหน้าหลักการจองแล้วก็ตรวจสอบสถานะการจอง ให้เราเข้าไปที่การจอง อันนี้ที่เราจองนะคะ ระบบเปิดให้จองตั้งแต่เวลา 3 โมงวันที่ 23 ตุลาคม 2566 จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดให้เราต่างๆนะคะ นี่เขาก็จะบอกว่าไอ้รายละเอียดเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นเนาะ ให้ทุกคนสามารถอ่านเองได้นะคะ เขาบอกว่า พอมาถึงตรงสุดท้ายเขาบอกว่าสถานที่อบรมณวัดถ้ำเชียงดาวเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่ง 1 วันล่วงหน้านะคะ ก็คือเขาบอกว่าการจองเข้าธรรมชาติวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ให้เข้าอบรม ก็คือวันที่ 31 ก็คือเราต้องไปก่อน 1 วันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครจะไปสมมุติจะไปวันศุกร์เราก็ต้องไปวันพฤหัสไปอบรมก่อน 1 วันนะคะ ก็คือช่วงนั้นเราจองเนี่ย โอ้โห เต็มนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่คือคนเต็ม แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดเป็นจันทร์ถึงศุกร์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเต็ม เพราะฉะนั้นเราต้องไป กดแย่งชิงกับคนอื่นนะคะ ของเราเนี่ยมันขึ้นว่า นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยคือยังเป็นตัวสีดำอยู่แปลว่ายังไม่เต็มนะคะ ของเราก็คือเราจะจองวันที่ 11 ไปนะคะ ของเราเนี่ยเขาบอกว่าจองสิทธิ์แล้ว 58 คนแล้วก็ อีก 42 ก็คือยังเหลืออีก 42 เราก็กดถัดไปนะคะ เขาบอกว่าการจองสิทธิ์เนี่ยต้องวางแผนการเดินทางอันนี้เรารู้แล้ว เราก็กดยอมรับไป จากนั้นให้เรากดถัดไปค่ะ แล้วเราก็ยอมรับนะคะ เขาบอกว่าการจองสิทธิ์เนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้าไป 1 วัน เราก็กดยอมรับ จากนั้นทุกคนเห็นไหมมันขึ้นว่า ข้อตกลงวิธีการลงทะเบียนติ๊กถูกหมดแล้ว เลือกวันครบแล้ว แล้วก็เหลือกรอกข้อมูล เรามาทำขั้นตอนนี้กันต่อค่ะ เขาบอกว่าให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราไปกี่คนเราก็ใส่ไปของเราไป2คนนะคะ แล้วก็นี่ผู้ลงทะเบียนที่1นะคะ คำนำหน้าชื่อเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ อะไรพวกนี้ใส่ไปทุกอย่างนะ รูปถ่ายบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชน อันเนี้ยเราต้องอัปโหลดไฟล์นะคะ ก็คือต้องทำให้มันเป็นไฟล์ก่อนนะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยเพิ่มไฟล์เอา เราก็กรอกรายละเอียดต่างๆของเราไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์เพิ่มบัตรประชาชนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ให้เรากดไปที่ตรวจสอบ แล้วก็กดไปที่ถัดไปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าอีตรงกรอกข้อมูลของเราอ่ะมันขึ้นติ๊กถูกแล้วเลยตรงนี้นะคะจะเป็นรายการอุปกรณ์แล้วก็บริการนะคะ ค่าใช้จ่ายต้องชำระล่วงหน้าก่อนเดินทางศึกษาธรรมชาติ ก็คือเราต้องจ่ายเงินก่อนนะทุกคน <laughs> ก่อนที่เราจะได้ไปนะคะ ก็คือหลังจากที่เรายืนยันเสร็จปุ๊บ มันได้ปุ๊บเราก็จ่ายเงินเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวไม่ได้ไป <laughs> โอเค มาดูต่อค่ะ อันนี้มันก็จะมีรายการมาให้นะคะ เขาบอกว่าค่าบริการนักสื่อความหมายธรรมชาติคนนำทางเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อหน่วยก็คือต่อคนเนี่ยนะคะ คนละ 200 บาทเนาะ เขาบอกว่านักศึกษาธรรมชาติ 10 คน ต้องนำทาง 1 คน ใครที่ไปกันเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเสียนะคะ ของเราไป 2 คนก็เสีย 400 นะคะ คนละ 200 ค่าบริการรับส่งจากเขตอุทยานไปขึ้นบนดอยนะคะ ก่อนที่ ก็คือจากที่เราไป จากอุทยานอะนะคะ จากเขตอุทยานเนี่ยขึ้นไปข้างบนพร้อมที่จะเดินป่าเนี่ย ก็คือค่ารถนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแชร์ค่ารถกันนะคะ แต่ว่าเราไปกันทั้งหมด 4 คนนะคะ ก็ ทุกคนรถ 1 คันเนี่ยจะรับ นักศึกษาธรรมชาติ 5 คนนะคะ แต่ตอนที่เราไปอ่ะคือเขามากันเป็นกลุ่มหมดเลย แล้วมันลงตัวเราเหลือ 4 คน เขาก็เลยให้ไป แต่ความเป็นจริงคือต้อง 5 นะคะ เราเลือกแชร์ค่ารถกันนะคะ ไม่เหมาคัน ก็คือแชร์ค่ารถกัน ถ้าเหมาคันไปเนี่ยคือแบบว่า อาจจะไปเป็น private ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็แชร์กัน 4 คนเรานะคะ จากนั้น แชร์ค่ารถค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ 560 บาทต่อคนนะคะ เราไปกัน 4 คนเนาะ ก็ 1,120 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเหมาคันเนี่ยจะ 2,800 ต่อคันเลยนะคะ ค่าอบรม 100 บาทนะคะ แล้วก็ค่าประกันอุบัติเหตุคนละ 100 บาท ค่าบริการจัดการขยะ 10 บาทนะคะ ค่าบริการสุขาและชุดขับถ่ายฉุกเฉิน อันเนี้ยคือใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าก็ควรจะเอา เพราะว่าเป็นค่าบริการสุขานะคะ ก็คือ เป็นคล้ายๆเหมือนพวกที่จริงเราเข้าใจว่าเป็นถุงเจลแต่ไม่ใช่นะคะ มันคือถุงพลาสติก ชุดค่าบริการสุขาและชุดขับถ่ายฉุกเฉินเนี่ย ชุดละ 250 บาท มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ กระเป๋าเป็นของเขียนว่าดอยหลวงเชียงดาวนะคะ แล้วก็เต็นท์กรณีเช่าของเขตอุทยานเนี่ยจะอยู่ที่ 300 บาท แต่ว่าเราเตรียมไปเอง อันนี้เราก็ไม่เสียนะคะ แล้วก็เตาแก๊ส 100 บาท แต่เราอ่ะไม่เอานะคะ เราก็ติ๊กไปว่าไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ถ้าเราไม่เอาเราก็บอกว่าไม่ต้องการ ไม่ต้องการนะคะ เตาแก๊สไม่เอา แผ่นรองนอนเราไม่เอาไปนะคะ หม้อสนาม 80 บาท เราก็ไม่เอา แก๊สกระป๋องเราก็ไม่เอานะคะ เราก็ติ๊กว่าไม่ต้องการ ถุงนอนเราก็ไม่เอานะคะ ถุงนอน 100 บาทเลยนะ เตรียมไปเองนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการจองและบำรุงรักษาระบบอีกคนละ 50 บาทนะคะ ค่าตอบแทนบริการรักษาระบบนิเวศ 500 บาท ของเราทั้งหมดจะอยู่ที่ อันนี้ค่าใช้จ่ายนะคะ จะอยู่ที่ 340 บาทนั่นเอง อันนี้ของเรา2คนนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมเข้าเขตอุทยาน ชาวไทยเด็ก 20 บาท ถ้าเป็นไทยคนไทยนะคะ 30 บาทเป็นผู้ใหญ่ ต่างประเทศผู้ใหญ่ 400 ต่างประเทศเด็ก 200 ค่ามัดจำขยะ 500 บาท อันนี้คือค่าขยะนะคะ ค่าขยะคนละ 500 บาท คือถ้าเราเตรียม คือเขาจะนับเลยเว้ยว่าเรามีขยะไปคนละกี่ชิ้น เช่นสมมุติของเรามีประมาณ 100 ชิ้นอย่างเงี้ย ขากลับลงมาเราก็ต้องนับขยะให้ได้ 100 ชิ้นที่เราเอาขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า มันขาด ถ้าเกินไม่เป็นไรถือว่า เอ๊ะ ถ้าเกินเนี่ย ไม่รู้ไปเก็บของใครมาหรือเปล่า เพื่อนอาจจะเดือดร้อนนะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าขาดเนี่ย 500 เขาอาจจะไม่คืน หรืออาจจะคืนเป็นบางส่วนหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าทางที่ดีก็คือเอากลับมาให้ครบทุกชิ้นนะคะ ค่าตอบแทนการใช้บริการสถานที่อันนี้ไม่มีเนาะ พื้นที่สำหรับตั้งกระโจมหรืออันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะไปกางเต็นท์อะ 30 บาทต่อหลังนะคะ อันนี้เราก็ ไปต่อค่ะ อันนี้เต็นท์ของเรา1หลังนะคะ แล้วก็ติ๊กไปว่า1หลัง ทีนี้เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้เหลือแค่ยืนยันการจอง เลือกบริการก็เรียบร้อยแล้ว ค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นเนี่ย 3,340 บาทของเรา2คนนะคะ รายการเนี่ยเขาก็จะมีลิสต์รายการมาให้เลย 1 2 3 4 5 6 จนถึง 14 นะคะ
ส่วนยอดที่เราต้องโอนให้อุทยานไปก่อนก็คือ 3,340 บาทสำหรับ 2 คนนะคะ
แต่ว่าที่อุทยานเนี่ยเราต้องไปจ่ายเพิ่มอีกนะคะ โอเค แต่เราจ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ เขาก็จะมีลิสต์รายการมาให้ เขาบอกว่ากรอกอีเมลและหมายเลขบัญชีของตัวแทนสมาชิกในกลุ่มนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเราไปกัน4คนอะไรเงี้ย เราก็กรอกไปสักแค่คนเดียวนะคะ มีอีเมลเลขบัญชี ชื่อบัญชี แล้วก็ชื่อธนาคาร แล้วเราก็ติ๊กว่าข้าพเจ้าได้อ่านรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขต่างๆในการจองครบถ้วนแล้ว จากนั้นเราก็กดยืนยันการจองค่ะ หลังจากเราคลิกเข้าไปนะคะ เขาก็บอกว่าอะไรเนี่ย เพราะดอยหลวงเชียงดาวคือดอยสูงเสียดฟ้าที่ไม่ปรารถนาผู้พิชิต เรามาเปลี่ยนจากผู้พิชิตเป็นผู้พิทักษ์กันนะคะ หลังจากนั้นกรุณาส่งเอกสารขอเข้าเขตและชำระเงินภายในวันที่2ภายใน2วันหลังทำการจองเสร็จสิ้น ไม่เช่นนั้นถือว่าการจองเป็นโมฆะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าจองแล้วแนะนำให้จ่ายเงินเลยนะคะ ถ้าเกิดรอเนี่ยมันอาจจะแบบ ที่จริงมันก็รอได้อะภายใน2วันนะคะ คุณสามารถจ่ายเงินตอนไหนก็ได้ แต่เราจ่ายเลยนะคะ กลัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าดูสิเราฝ่าฟันกันมาแบบเว็บล่มเอยอะไรเอยคือแบบ เราสู้กันมาตั้งแต่เช้านะคะ เราจองได้อีกทีก็คือตอนบ่ายนะคะทุกคน เราใช้เวลาไป ค่อนวันไม่ใช่ครึ่งวันนะคะ ค่อนวันอะกว่าเราจะสำเร็จเสร็จลุล่วงแบบนี้นะคะ เราก็จ่ายเงินเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ เลขใบจองของเราวันที่เข้ารับการเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็นวันที่ 11 November 2023 เนาะ แล้วก็ วันที่จบการเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ยก็คือวันที่ 12 ก็คือขึ้น 11 ลง 12 นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนและวิธีการจองยอดดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคิดว่าจองยากหรือไม่คะส่วนตัวเจนแล้วเนี่ยเจนคิดว่าจริงๆมันไม่ได้จองยากเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเราหลีกเลี่ยงเป็นวันหยุดหรือว่าช่วงที่เป็นวันนักขัตฤกษ์หรือว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไปกันเนี่ยเราก็จะเลือกในวันธรรมดาหรือวันที่คนเขาไม่ค่อยได้ไปกันเจนคิดว่ายังไงอ่ะก็จองได้ชัวร์จองได้แน่นอนค่ะยังไงเราก็ได้ไปพิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาวแน่นอนค่ะทุกคน และวิธีการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะต้องไปเดินป่าขึ้นเขานะคะ การเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมของแล้วก็เป็นการจัดกระเป๋าเพื่อที่เราจะไปขึ้นยอดดอยหลวงเชียงดาวกันค่ะทุกคนไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จุดลงทะเบียนที่เราจะไปขึ้นดอยหลวงเชียงดาวพรุ่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เจนจะมาจัดกระเป๋านะคะว่าเรามีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมขึ้นดอยหลวงเชียงดาววันพรุ่งนี้ค่ะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องมีกระเป๋า กระเป๋าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็ ห้ามพลาดเลยนะคะ ไม่มีกระเป๋าเราจะแบกของยังไงใช่ปะ โอเค กระเป๋าต่อมานะคะ ก็จะเป็น accessory ในการแต่งกายของเรานะคะ ก็จะมีพวกหมวกเอยอะไรเอยพวกนี้เราก็เป็น prop ในการถ่ายรูปแล้วก็จริงๆมันช่วยนะ เพราะว่ามันหนาวใช่ไหมหูเราเย็นอะไรอย่างเงี้ย ถุงมือนะคะ ถุงมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินขึ้นข้างบนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้นะคะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมี พวกเสื้อผ้า ของเรานะคะ ก็จะมีชุดนอน 1 ชุด แล้วก็ชุดวันเดินลงกลับอีก 1 ชุดนะคะ แล้วก็ผ้าสีชมพูตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมอะ ผ้าสีชมพูอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ในการอาบน้ำของเรา โอเค มีอะไรอีก ถุงนอน ขาดไม่ได้เลยก็คือถุงนอนนะคะ แล้วก็ เสื่อ อันนี้ก็เป็นเสื่อรองนอนนะคะ สำหรับ ไว้ปูในเต็นท์อะนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเสื่อรองนอนเอาไว้สำหรับปูเต็นท์นะคะ โอเค จากนั้นก็จะเป็น อันนี้ เป็นไม้นะคะ ที่เราไว้เดิน ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้เป็นแผ่นรองนอนนะคะ ก็ อันนี้ดีมากค่ะทุกคน เราซื้อมา 60 บาท ใช้โคตรดีนะคะ ฝนตกก็ไม่เปียก ร้อนเราก็ไม่ร้อน เราก็ไม่หนาวด้วยนะคะ กันได้หลายอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไปนอน 1 คืน ขาดไม่ได้เลยก็คือ เต็นท์ อันนี้สำคัญมากนะคะ ไม่มีเต็นท์เราจะนอนยังไง เช่าได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เช่าเนาะ เราก็แบกเต็นท์ไปเองนะคะ จากนั้นมีอะไรอีก อุปกรณ์แต่งกายของเรานะคะ แต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะคะ พวกแป้งเอยอะไรเอยก็พกไป ส่วนอุปกรณ์อาบน้ำ อันนี้จริงๆเราไม่ได้อาบนะคะ ก็อาจจะเตรียมไปแค่ยาสีฟัน แล้วก็ โฟมล้างหน้านะคะ ยาสีฟันโฟมล้างหน้าประมาณนี้ นะคะ แล้วก็นี่ ที่ขาดไม่ได้อีกเลยก็คือ อุปกรณ์ทำครัวของเรา ก็คือตอนเช้าอ่ะ เราก็ต้องตื่นขึ้นมาทำกินใช่ไหม หมายถึงว่าเราถ้าเกิดเราขึ้น ยอดดอยแล้วอ่ะนะคะ เราก็นอนพัก1คืนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เรา อันนี้ของพี่มัสนะคะ ก็ นี่เลย เอาไว้ต้มตุ๋นต้มนึ่ง เอาไว้ต้มนะคะ แล้วก็ต้มมาม่าอะไรพวกเนี้ย ที่มันดูกินง่ายๆนะคะ ต้มมาม่า ต้มนม ต้มน้ำร้อน ก็ว่ากันไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกก็คือ แทนให้ทายว่ามันคืออะไร มันคือเตาน้ำมันค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ จริงๆเรา เคยทำ อุปกรณ์รีวิวเตาน้ำมันไปแล้วนะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากรู้วิธีใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูได้ที่ช่องของเราถะโหล่โถ่เที่ยวนะคะ เราลงเอาไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เตาน้ำมันนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น นี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขาตั้งกล้อง เพราะเราจะไปถ่ายทางช้างเผือกกัน แล้วก็มีดาวแบบ เหมือนแบบอยู่แค่เอื้อมอะ ดาวอยู่ใกล้เรามากนะคะ เราจะต้องเห็นดาวสวยๆมากๆ เพราะฉะนั้น ขาตั้งกล้อง <laughs> ก็สำคัญ โอเค ต่อไปนะคะ นี่รองเท้าเดินป่านะคะ ก็ต้องมีเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ต่อไป อุปกรณ์ของเราก็คือขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ แบตสำรอง จริงๆเราอยากจะซื้อเพิ่มอีกนะ มีสปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะ แบตสำรองนะคะสำคัญมากเลย เพราะว่าเราต้องมาถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือไม่มีก็ไม่ได้ นะคะ ไฟฉาย เราพกไฟฉายไป3ตัวนะคะ โอ้ แบบนี้1นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้เราซื้อมาแค่20 บาท ถูกมาก แล้วคือไฟสว่างมากด้วยนะคะ อันเนี้ย ไฟฉายอันนี้1อัน แล้วก็ไฟฉายอันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ปรับได้หลายอันเลย อันเล็ก เล็กกระทัดรัดนะคะ พกง่าย แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ของเราด้วย อันนี้ไฟฉายอันที่2 ส่วนไฟฉายอันที่3ที่เราจำเป็นต้องมีก็คือไฟฉายคาดหัว นี่แบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะ เราจะต้องไป ไม่ใช่ตอนกลางคืนสิ ตอนเช้ามืด เราจะต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยทางมันมืดอ่ะ ก็ เราก็ต้องใช้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็ของเราก็ปรับได้อยู่นะ โอเค อันนี้ก็ไฟฉายคาดหัวก็สำคัญนะคะ ต่อไป
สิ่งสำคัญที่เรายังต้องดำรงชีพอยู่นะคะ ก็คือน้ำ นี่ทุกคนน้ำ ก็คือเราต้องแบกขึ้นไป 6 ขวดนะคะ ใช้กินด้วย ใช้เอาไว้ล้างหน้าเอยแปรงฟันเอยด้วย 6 ขวดนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวด้วยนะคะ ก็แบกเองนะ แล้วก็นี่เรากินขนมปังนะคะ ขึ้นไปก็จะกินขนมปัง กินอะไรที่มันง่ายๆอะทุกคน ขนมปัง มีอะไรอีกอะ ขนม อะไรก็ได้ มาม่า แล้วก็ไข่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พวกมาม่าเอย อะไรที่เรารู้สึกแบบ ที่เราแบบ เอ้ย อยากกิน หรือว่าในระหว่างทางเราต้องกินเพิ่มพลังอะทุกคน แล้วก็หยิบติดมือไปนะคะ แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ย ถ้าเป็นของกินนะ ขยะ เราก็ต้องเก็บสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขามีให้ลิสต์รายการขยะอะไรต่ออะไรด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดเรื่องดีเทลต่างๆให้ในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้จัดกระเป๋าก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครจะมาดอยหลวงเชียงดาวเหมือนเราก็ดูของเราเป็นตัวอย่าง อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวทางสำหรับทุกคนนะคะ ที่กำลังจะเดินทางมาดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ